สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องสบายดีปีใหม่เด้อค่ะ สบายดีปีใหม่วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกหกวันนี้วันดี วันที่หนึ่งเข้าปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคน อยู่ดีมีแฮงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของทุกท่านเด้อจ้าเนาะ สบายดีหน่อย
สบาย สบายดีบ้า
<laughs> สบายดีปีใหม่
ง ปีใหม่
แม่เฒ่าเอื้อยเบิ่งปลาหุ่นป้าโถเบิ่งเอื้อยค่อยมีแต่ผู้อ้วนๆน้ำหนัก
เป็นย้อนน้องสาวมาเรียกตลอดว่าอย่างตุยดีดีดัก
น้ำหนักผู้ใดนั้น
บอกกล้าขึ้นสิ่งเลยเด้อ
แปดสิบสำหรับผู้ใดร้อย
เขาเจ้าสิ่งเขาเจ้าบ่ฮับเลย
เออ
สิ่งตาสั่งเขาเจ้าบ่ฮับเลย
สองร้อย
เนาะ หนูน้อยเบิ่งแม่นั่นทอสร้างบ้านลูกนั่นทอตัวหนูแม่ซ้ำสร้างลูกทอตัวหนูเอาคลิปนี้แม่เพนก็จะพา เอฟ ซี มาเอาแนวทางฮานอยของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะส่วนของปู่สี่ศูนย์ยังบ่มาเด้อเนาะค่ะหนุ่งหนิง ต้นกล้าไปไหน
ลูกเร็ว
บ่อยู่แล้วต้นกล้าเนาะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแด่ไม่เท่าเป็นอะไรใครแน่เราอาการเจ็บ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ท้อง เจ็บไส้
มาขึ้นตาบานแล้วมื้อนี้
วันนี้ได้อังเปาได้ได้เงินหมานปีใหม่ผู้ละจักแสน
ละสองแสนขอบใจละน้องสาวไลล่า
ผู้ละสองแสน
เออเลขทิปเด้อมาให้เลขมีเป็นคนพาใส่มา
สาธุ แม่เพ็ญ แม่เพ็ญมีเงินแสนมาใหญ่เอื้อยเด้อนี่เด้อเจ้า
แช่นเหล่ามันเป็นแช่นไทย
แม่เพ็ญมีเงินแสนมามาแจกพี่ๆอยู่ทางบ้านเด้อแม่เพ็ญรวยเด้อ เงิน
รวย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 
สองแสนเงินกีบ
ทานเงินแช่นเหล่ามันได้เงินแช่น
เท่ากับ เท่ากับเท่าได้เกาะสองแสนเงินกีบเท่าบ่ฮอด
สี่ร้อย
บ่ฮอดสามร้อยเนาะสองแสนเงินกีบเท่ากับ
แปด
สามร้อยบาทเนาะสองแสนเงินกีบเท่ากับสามร้อยบาทบันเฮาเนาะนี่ค่ะอ๋อเอื้อยเนาะเฮาก็ปีใหม่ฟ้าใหม่เฮาก็จะหามาเฮงเฮงปังปังเข้ามาเด้อเนาะเอื้อยแต่ละคนก็ซ้ำพ่อซ้ำแม่เฮาเนาะ
จะไปอาบน้ำกัน
มื้อนี้สิพากันเฮ็ดหยังกิน กินเรียบร้อยแล้วกินข้าวกินลาบเฮ็ดลาบกินแม่นบ่
เห็นแล้ว
เฮ้ยตัวน้อยๆนั่น ไปไปหาพี่ฝนบ่
หัวสะทกมาแล้วเนี่ยเนี่ย
ไปไปหาพี่ฝนบ่
คุณจี้แล้วนี่
พี่ฝนเฝ้าบ้านรอแล้วพี่ฝนน่ะคิดถึงคำแพงแล้ววะสัน ไปไซหัน คนแปดเดือนน้อยๆแองเอง
อาหัดอาหัดพ่วงแม่ไปทั่ว ทั่วดีเรากลับมามั่ง เพราะว่าฉันเคยอยู่น้ำล่าง ป้านกดูแลเอา
ลูกเขยเพิ่นชวนแม่เฒ่าไปรักษาอยู่ฝั่งไทย เอา เว้าหลายใหญ่ห้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยก็แล้วกันเด้อค่ะปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ช่องน้องคำแพง channel มี เอฟ ซี เข้ามากดติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคือเขาเด้อเนาะช่องน้องคำแพงปังๆไปจนหมดปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยจ้าเนาะ เอา ฮานอยเมื่อวานนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะของพี่ปานให้มาหนึ่งกับสามเนาะตัววิ่งตัวลูดก็เข้าที่สามเนาะจับคู่เข้าที่สามเจ็ดนอยพิเศษเนาะ
มีบ่มี
ของพี่ประหัดเข้าหนึ่งนอยเนาะเมื่อวานนี้
โอเคจะนุ่มๆนะ
สามห้าบ่มีเนาะ ถ้าสามห้ามีจะได้สองเด้งเลยเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะวิ่งลูดเจ็ดกับแปดตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะ นี่ค่ะ ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวจับคู่บ่เข่าค่ะ โอ้คำแพงเห็ดมึงดูมุนเอาอีปุยของเซียนโคราชสองกับสามบ่เข่าค่ะเออสองกับสี่บ่มาเนาะสองกับสี่บ่เข่าค่ะ เอา มาเบิงของวันที่
สามสิบห้าพัน
หนึ่ง
เองออกสารเร็ว
มกราคมสองห้าหกหกกันค่ะวันนี้วันปีใหม่ขอให้ฮานอยช่องน้องคำแพง channel และทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์แตกทั้งบนทั้งล่างแตกทั้งสามนอยกันเลยเนาะค่ะวันนี้ต้อนรับปีใหม่ขอให้เฮงๆปังๆขอให้
ขบวนผ่านเข้ามากินเยอะ
ทุกท่านหมานๆกันเด้อเนาะ วันที่หนึ่งค่ะของพี่พหัสให้มาวิ่งลูด บนล่างหนึ่งกับสองเนาะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสองค่ะ
เราเซอร์
จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สองสามสองสี่สองเจ็ดสองเก้าค่ะ เน้นที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันที่หนึ่งวันนี้เนาะวิ่งลูดบนล่างค่ะหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสองเนาะจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ แล้วก็สองสามสองสี่ สองเจ็ดสองเก้าค่ะเนาะเน้นที่หนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเด้อค่ะเนาะของพี่พหัสได้แล้วเนาะ เตรียมตัวค่ะไปต่อค่ะ อะไรลูก ถอดจะถอดทำไมหนูใส่มันยังยังหนาวอยู่เลย ยังเย็นอยู่เลยจะถอดทำไมมาคุมถอดรองเท้าค่ะ หืมไม่ต้องถอดหรอกลูกใส่นั่นแหละ คำแพงแกงส้มเนาะ ได้กับสมแกงส้มแต่ผู้เดียวนี่แหละยุง นี่ค่ะ มาเบิงของเซียนโคราชกันต่อเนาะฮานอยวันนี้ให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดเนาะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเจ็ดค่ะจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็ เจ็ดศูนย์เนาะ เน้นที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเด้อค่ะเนาะ ว้าวคนน้อยๆนั่นคือห้องดังแท้ เนาะแนวทางฮานอยของเซียนโคราชให้มาวันนี้ วิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดแปด ร้องอะไรนั่งหนา จะร้องทำไมนั่งหนา ทำงานอยู่เสียงดัง ไปไปหาน้องไปลูกไป คำแพง เนาะได้แล้วเนาะของเซียนโคราชเนาะ วิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ดจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เนาะเน้นที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ
เราเรียกกันไปได้
ได้แล้วของเซียนเชียงใหม่ค่ะ
บอกอุ้มกันเยอะ
มาต่อของ เซียนโอ้ได้แล้วของเซียนโคราชค่ะมาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ
คิดว่าแบบ
ค่ะว่าผิดค่ะขอโทษหลายๆฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะวิ่งลูดสองกับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองรองแปดเนาะจับคู่ให้สองหนึ่งสองสามสองสี่สองแปดแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดเนาะ
เอาเอา
เน้นที่สองหนึ่งสองสามสองสี่แล้วก็สองแปดค่ะเนาะ แนวทาง
เรามาจะให้มากินนะ
ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสองกับแปดตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สอง จับคู่ให้สองหนึ่งสองสามสองสี่สองแปดแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดเนาะเน้นที่สองหนึ่งสองสามสองสี่แล้วก็สองแปดเด้อค่ะเนาะ
เออตั้ง
ได้แล้วมาต่อกันค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของสามเซียนมื้อนี้เนาะ ส่วนของปู่สี่ศูนย์ ยังบ่มาเนาะค่ะก็จะลงทางกลุ่มให้คือเก่าเนาะ ลงในกลุ่มให้คือเก่าค่ะของปู่สี่ศูนย์เนาะผู้ใดรอคอยผู้ใดทากะทักไลน์มาขอได้เนาะแม่เพ็ญส่งให้ถ้าแม่เพ็ญได้อ่านไลน์ถ้าแม่เพ็ญบ่ได้อ่านไลน์แม่เพ็ญขอโทษหลายๆเด้อจ้าเนาะบางเทื่อก็อาจจะแรงมากอาจจะติดนั่นติดนี่เนาะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็บ่ได้เบิ่งไลน์ค่ะขอโทษหลายๆค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลังจากได้ตัวเลขของสามเซียนแล้ววันนี้แม่เพ็ญขออวยพรให้ทุกท่านปีใหม่ฟ้าใหม่มีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาจ้าเนาะ มึงดู เอื้อยเพ่นเบิดทุกคนได้นี่นะผู้หญิงหกคนผู้ชาย หนึ่งคน
นี่น้ำเบิ้ล
ผู้หญิงหกคนผู้ชายหนึ่งคนเนาะผู้ชายล่าเป็นลูกชายล่าของแม่เว้ายากเว้ามึนเจ้าเลี้ยงลูกชายล่ะเจ้าคือมึนแท้แม่ ลูกชายล่าลูกชายอะไรลูก
บอกว่าลูกชายเลยกินหัว
นี่ค่ะ
แม่นลูกแก
เอ้ยผู้ที่หนึ่งอันนี้นะกระนางเลี้ยวหน้ามาดู อันนี้คนแรก ผู้อ้วนๆคนที่สอง
จ้า
เออตุ้ย สมซื่ออีหลีเออตุ้ยอันนี้ผู้ที่สี่เนาะผู้ที่สี่ผู้ที่หาเออผู้ที่สามขายของอยู่บ้านเออชีเพนเป็นคนที่ห้าเนาะส่วนน้องสาวอยู่ที่กรุงเทพเป็นคนที่หกและน้องชายอยู่กรุงเทพก็เป็นคนที่เจ็ดด้วยเนาะเอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมค่ะ สั่งได้ตำไทยตำลาวร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะ น้ำไปไหนฮะ
น้ำ
น้ำหนูก็ไปเอาให้แม่กินด้วย
โอ้ยกินน้ำยา